กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา มารยาทในการรับชมกีฬาที่ดี ผู้ชมกีฬาที่ดี วัตถุประสงค์ที่สำคัญในการดูกีฬา เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ หาความสนุกสนานเพลิดเพลิน ช่วยคลายความตึงเครียด และเป็นการเสริมสมรรถภาพทางด้านจิตใจให้มีความสุข ผู้ดูกีฬาที่ดีต้องทำใจให้ได้ว่า แพ้หรือชนะก็ตาม จะไม่แสดงพฤติกรรมกิริยามารยาทที่ไม่สุภาพเรียบร้อย ทั้งคำพูดหรือท่าทาง ซึ่งอาจก่อให้เกิดเหตุการทะเลาะวิวาท ดังนั้นผู้ดูกีฬาที่ดีพึงปฏิบัติดังนี้นะครับผม หนึ่ง แสดงความยินดีด้วยการปรบมือให้แก่ผู้เล่นที่เล่นดี มีมารยาทดี สอง ไม่เชียร์ในสิ่งที่เป็นการเสียดสีในทางที่ไม่ดีต่อทีมใดทีมหนึ่ง สาม ไม่กระทำตัวเป็นผู้ตัดสินเสียเอง เช่น ตะโกนด่าว่าผู้ตัดสินเป็นต้น สี่ ไม่กระทำสิ่งใดๆที่ทำให้ผู้ตัดสินหรือเจ้าหน้าที่อื่นๆปฏิบัติงานไม่สะดวก ห้า นั่งชมด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยในที่ที่จัดไว้ให้ไม่ยืนเกะกะบังผู้อื่น หก ปรบมือให้เกียรติเมื่อกรรมการผู้ตัดสินและนักกีฬาลงสู่สนาม เจ็ด ปรบมือแสดงความยินดีแก่ผู้ชนะผู้เล่นที่ได้รับรางวัล แปด ควรรู้กติกาการแข่งขันกีฬาที่ตนดูด้วยนะครับผม สำหรับงานวิชาพลศึกษา ให้นักเรียนบอกมารยาทในการดูกีฬาที่ดี ว่ามีอะไรบ้าง ทำลงในสมุดวิชาครูพิเศษแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูเข้ามาในกลุ่มส่งงานวิชาพละนะครับผม